มีน้องถามมานะคะว่าเป็นคนขี้อายทำยังไงให้กล้าแสดงออก วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ น้องๆคนไหนเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออก คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ วันนี้พี่หวานมีเทคนิคง่ายๆในการทำให้เราเนี่ยเลิกขี้อายกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองนำไปทำตามดูนะคะ พี่หวานเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับเนาะ ก็ถ้าอยากรู้แล้วกดไลค์แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งแรกที่จะต้องทำนะคะคือการฝึกชมตัวเองค่ะ พี่หวานเชื่อว่าน้องๆที่ขี้อายเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองค่ะ เพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่ง ไม่สวย หน้าตาไม่ดี นู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยทำให้ไม่กล้าแสดงออกนะคะ พี่หวานก็เป็นนะเมื่อก่อนพี่หวานก็แบบรู้สึกว่าตัวเองหน้าบานมาก ก็เลยเวลาออกไปพูดหน้าห้องเรียนเนี่ยก็จะรู้สึกเขินรู้สึกอายมากๆเลยนะคะ คือตอนม.ปลายม.ต้นเขาจะให้มัดผมใช่ไหมคะ พี่หวานก็จะเอาผมมาปิดเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ อาย รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยหน้าบานอะไรอย่างเงี้ย อย่างแรกก็คือจะต้องฝึกชมตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าความมั่นใจต้องฝึกจากเราก่อน มันไม่มีใครมาชมเรา เราต้องฝึกชมตัวเองก่อนว่า วันนี้เราสวยจัง วันนี้เราดีจัง วันนี้เราผิวดีนะ วันนี้ผมเราสวยจัง วันนี้เรามัดผมได้สวยมากๆ ฝึกชมตัวเองเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปนะ จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในตัวเอง เชื่อในตัวเองว่าเราเนี่ยมีคุณค่า 2ก็คือลองเปลี่ยนการแต่งตัวดูค่ะ น้องๆเคยเป็นไหมล่ะเวลาเราแบบงานกีฬาสีแล้วเราได้แต่งชุดสวยๆอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราแบบ มีความสุขขึ้น เราจะกล้า เราจะรู้สึกว่าวันนั้นเราสวยมากๆเลย เราจะกล้าที่จะเต้นเดินพาเหรดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องๆได้มีโอกาสได้ใส่ชุดสวยๆ ได้ใส่ชุดเวลาเราไปเต้นไปรำไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ น้องๆจะมีความรู้สึกว่า กล้าแสดงออกขึ้นค่ะ เพราะวันนั้นเราสวยเราได้แต่งหน้านู่นนี่นั่น ก็อาจจะต้องเปลี่ยนการแต่งตัวการทำผมให้เรามั่นใจขึ้น ถึงแม้เราจะอยู่ในชุดนักเรียนนะคะ ก็อาจจะแบบเปลี่ยนจากการ ลองมัดผมให้สวยขึ้น มัดผมให้ตึง หรือ ทาครีมบำรุงบ้างให้ผิวเราชุ่มชื้น ให้เราแบบรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันที่3คือฝึกภาษากายค่ะ เคยเป็นไหมว่าแบบเวลาครูเรียกเราจะทำตัวเล็กๆ ห่อๆเหี่ยวๆ แบบนี้นะคะ ลองดูถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนที่กล้าหาญ ไม่อาย กล้าแสดงออกนะคะ ยืดตัว ลองยืดดู ยืดอก ยืดมานะคะ มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกได้นะว่ามันแบบ กล้าแสดงออกค่ะ ลองดู ลองยืด ฝึกยืดดู ความรู้สึกเราจะเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่4ก็คือฝึกพูดหน้ากระจกค่ะ ออกมาพูดหน้ากระจกเลย ฝึกพูดในสิ่งที่เราจะต้องพูดนะคะ หรือถ้าเกิดสมมติน้องๆจะต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียนอะสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการฝึกฝนด้วย ท่องจำสคริปต์ให้ได้ให้แม่นพูดหลายๆรอบฝึกพูดหน้ากระจกนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ น้องๆเคยเป็นไหม เวลาครูให้ท่อง บทกลอะไรสักอย่างหนึ่งอาขยานอะไรเงี้ยถ้าเราจำได้เราจะไม่กลัวเลยเราจะไปท่องแบบไม่กลัวและถ้าเกิดตอนไหนน้องๆจำไม่ได้น้องๆจะรู้สึกว่าฉันจะพูดเบาๆอะไรเงี้ยฉะนั้นการฝึกฝนนะคะการพูดหน้ากระจกการจำสิ่งที่เราจะต้องพูดให้ได้ก็มีสิ่งสำคัญทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและข้อที่5นะคะก็คืออย่าคิดแทนคนอื่นค่ะอย่าคิดไปว่าเวลาเราไปพูดหน้าห้องเขาต้องมองเราไม่ดีเขาจะต้องหัวเราะเราเขาจะต้องแบบไม่ฟังเราคืออย่าไปคิดแทนคนอื่นนะคะไม่ว่าเขาจะคิดอะไรยังไงนะคะก็เป็นปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาเรานะคะและนี่ก็คือ5วิธีนะคะที่จะช่วยทุกคนนะคะไม่อายกล้าแสดงออกนั่นเองค่ะยังไงลองไปปรับใช้ลองฝึกดูกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ